สวัสดีครับวันนี้พบผมเช่นเคยนะครับแชมป์จากอนิเมะชาร์ตนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับรายการมีเมะมาโมอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้ก็ยังไม่ move on ไปจาก Hunter x Hunter นะครับเพราะว่าข้อมูลที่ผมได้พูดไปในคลิปที่แล้วเนี่ยมันก็ยังมีข้อมูลที่หลงเหลือมากพอที่จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับโดยวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะพูดก็คือระดับความเชี่ยวชาญของเน็นและ 7 ผู้บรรลุความสามารถเน็นครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันเนี่ยผมก็ต้องขอโทษก่อนเลยที่คลิปเนี่ยหายไปหลายอาทิตย์เพราะว่าตอนนี้หน้าจอที่ผมเอาไว้ใช้ตัดต่อเนี่ยมันมีปัญหาครับทำให้ตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะตัดต่อคลิปใหม่ๆลงได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่คลิปมาลงล่าช้าเพราะว่ากว่าจะได้ตัดต่อคลิปนี้เนี่ยที่ทุกคนกำลังดูอยู่เนี่ยก็คือต้องรอหน้าจอเนี่ยเคลมไปหลายอาทิตย์เลยกว่าที่จะได้ตัดต่อกันถ้าคลิปนี้เสร็จแล้วก็แปลว่าหน้าจอเนี่ยมันกลับมาแล้วคลิปก็จะกลับมารันเหมือนเดิมนะครับอาทิตย์ละคลิปถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีคอนเทนต์ที่สามารถอัดหรือว่าตัดได้ทันเนี่ยก็จะเป็นอาทิตย์ละ2คลิปนะครับยังไงก็อย่าลืมฝาก ช่องอนิเมะชาร์จไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับทั้งคอมเมนต์ทั้งกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับไปงั้นวันนี้เราจะไปเข้าเนื้อหากันถึงระดับความเชี่ยวชาญนะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะไปดูว่า7คนที่บรรลุความสามารถเน็นที่ถูกเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ยเป็นใครเราต้องมาดูก่อนครับว่าความเชี่ยวชาญเน็นเนี่ยมันมีกี่ระดับและมีวิธีการคัดกรองและวิธีการดูยังไงกันบ้างนะครับซึ่งข้อมูลที่ผมเอามาอ้างอิงเนี่ยมันก็อยู่ในงาน Puzzle 2022 ของอาจารย์โทงาชิเหมือนเดิมซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าตัวละครอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงหรือว่าไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ครับแปลว่าอาจารย์เนี่ยเขาแค่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับอันนี้คือเป็นข้อมูลที่อาจารย์เขากล่าวถึงตัวละครนั้นๆแค่นั้นเองนะครับถ้าไม่มีตัวละครไหนก็อย่าตกใจประมาณนี้โอเคครับอันดับแรกครับความเชี่ยวชาญของเน็นนะครับอาจารย์โทงาชิเขาเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับเราสามารถแบ่งระดับของความเชี่ยวชาญเน็นเนี่ยได้ทั้งหมด4ระดับนะครับอันดับแรกสุดนะครับก็คือเก่งอันดับที่2นะครับก็คือเยี่ยมอันดับที่3นะครับอัจฉริยะและอันดับสุดท้ายครับสูงสุดของผู้ใช้เน็นนะครับก็คือระดับบรรลุนั่นเองซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะมีคนที่อยู่ในระดับบรรลุแล้วทั้งหมด7คนนะครับที่ถูกเปิดเผยมาโดยอาจารย์โทงาชิ งั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะครับโดยความเชี่ยวชาญของเน็นเนี่ยอาจารย์เขาเขียนกำกับไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าความเชี่ยวชาญของเน็นเนี่ยไม่ได้ดูจากความแข็งแกร่งของเน็นเพียงอย่างเดียวครับโดยความเชี่ยวชาญที่อาจารย์ได้พูดไปข้างต้นเนี่ยไอ้4ระดับเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับภาพรวมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังกายจิตใจการเรียนรู้แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับเป็นองค์ประกอบรวมกันทำให้ทั้งหมดเนี่ยประกอบเป็นความเชี่ยวชาญของคนคนหนึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของเน็นเพียงอย่างเดียวนะครับคือมันคือหลายอย่างประกอบกันนั่นเองแล้วก็ระดับอันนี้นะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บ่อยมากๆอาจารย์เขาก็ยกตัวอย่างไว้อีกเช่นกันนะครับว่าคนที่อยู่ในอันดับอัจฉริยะเนี่ยก็อาจจะตกมาอยู่ในระดับเยี่ยมหรือเก่งได้นั่นเอง ถ้าเกิดว่ามีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเนี่ยส่งผลที่ทำให้คนคนนั้นเนี่ยตกมาอยู่ในอันดับนั้นนะครับ เช่นคนที่มีความเชี่ยวชาญในระดับอัจฉริยะนะครับ ก็สามารถตกมาอยู่ในอันดับเยี่ยมหรืออันดับเก่งได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีปัจจัยที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นกับคนคนนั้นนะครับ ซึ่งที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาอย่างแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือขาดการฝึกซ้อมนั่นเอง เช่นคุณฝึกซ้อมมาแบบอย่างหนักหน่วงจนคุณแบบกูอยู่ในขั้นอัจฉริยะแล้วกูมีความแข็งแกร่ง กูมีพลังกาย กูมีพลังเน็นรวมทั้งหมดเนี่ยกูเป็นระดับอัจฉริยะ แต่วันหนึ่งขี้เกียจขาดการฝึกซ้อมไป อันดับก็สามารถตกมาอยู่ในเยี่ยม หรือมันอยู่เก่งก็ได้ สุดท้ายแล้วต่อให้คุณอยู่ระดับไหนก็ตาม คุณก็ต้องรักษาระดับนั้นไว้ได้ หรือไม่ก็ต้องฝึกฝนเพื่อให้เพิ่มขึ้นไปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะมีตัวละครที่อาจารย์เนี่ยแกเขียนถึงไว้ว่าตัวละครนั้นเนี่ยอยู่ในอันดับไหนอะไรยังไง ซึ่งในตัวละครทั้งหมดที่จะยกมาในคลิปนี้ครับล้วนมีศักยภาพไปถึงระดับบรรลุได้ทุกคนนะครับ และอาจารย์เขาก็เขียนไว้อีกนะครับว่าผู้คนนะครับที่จะไปถึงระดับบรรลุได้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันก็เกิดขึ้นกับคนที่มีจิตใจแน่วแน่นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีคนหนึ่งด้วยที่ขึ้นไปถึงระดับบรรลุ แบบฉับพลันเพราะว่ามีจิตใจที่แน่วแน่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับที่อาจารย์แกเขียนไว้ และนอกจากจิตใจที่แน่วแน่แล้วเนี่ยก็ยังมีปัจจัยอื่นมาร่วมด้วยในบางกรณีนะครับ เช่นโชค หรือสภาพแวดล้อมเป็นต้นนะครับ ที่อาจารย์แกยกตัวอย่างมานะครับ และอาจารย์นะครับแกก็เขียนไว้อีกว่าคนที่มีเน็นที่อยู่ตรงกลางระหว่าง2สายนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือคีรัวที่ผมได้พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ สามารถไปถึงขั้นบรรลุได้ด้วยการฝึกฝนควบคู่ทั้ง2สายอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะไปถึงบรรลุได้สำหรับคนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างทั้ง2สายนะครับ ถ้าคนอยู่เพียวๆสายเดียวก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างทั้ง2สายเนี่ย คุณก็ต้องฝึกทั้ง2สายควบคู่ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะไปถึงระดับบรรลุได้นะครับ แล้วส่วนคนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง2สายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีสายที่ตัวเองเกิดมาพร้อมสายนั้นใช่ปะอาจารย์แกเขียนไว้ว่าคนคนนั้นเนี่ยฝึกแต่สายต้นกำเนิดโดยที่ไม่ฝึกอีกสายหนึ่งที่อยู่ระหว่างกลางเนี่ย ก็มีแนวโน้มว่าคนที่อยู่ระหว่างกึ่งกลางเนี่ยก็จะกลับมาอยู่สายดั้งเดิมได้ครับ สมมุติว่าคือคีรัวแล้วกันยกตัวอย่างง่ายๆ ตอนนี้คีรัวเนี่ยอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างเสริมพลังแล้วก็เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ แต่ถ้าคีรัวเนี่ยฝึกแต่สายเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวไม่ฝึกสายเสริมพลังเลย วันหนึ่งคีรัวก็จะกลับมาอยู่สายเปลี่ยนแปลงแบบเพียวๆครับ ประมาณนี้นะครับ มันสามารถโดนดึงกลับมาได้ถ้าไม่ได้ฝึกแบบต่อเนื่อง แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับสายพิเศษที่ไม่มีกฎเกณฑ์ในการฝึกแบบคนทั่วไปนะครับ อาจารย์แกเขียนไว้ว่าบางครั้งสายพิเศษจะไปถึงการบรรลุได้เนี่ยอาจเกิดขึ้นได้ด้วยความบังเอิญระหว่างฝึกเน็นสายอื่นนะครับที่มีความเข้ากันกับตัวเองนะครับก็จะไปถึงขั้นบรรลุได้ แต่อาจารย์ก็ยังจะโน้ตไว้ตัวใหญ่อีกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสายพิเศษเนี่ยไม่สามารถกะเกณฑ์หรือว่าคำนวณได้นั่นเอง ซึ่งสายพิเศษเนี่ยก็ต้องไปหาทางกันเอาเองนะครับถ้าอยากขึ้นไปถึงสายบรรลุ มันอาจจะมาจากความบังเอิญจากการฝึกสายอื่น หรือว่าเกิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าสายพิเศษเนี่ยเป็นสายที่ไม่สามารถกะเกณฑ์ได้เลยครับ ไปครับต่อไปเราจะไปดูกันว่าตัวละครไหนที่อยู่สายไหน มีความเชี่ยวชาญเน็นในระดับไหนบ้างครับ ซึ่งอาจารย์เขาก็เขียนไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะขอย้ำอีกทีว่าไม่ต้องตกใจนะครับถ้าไม่มีตัวละครบางตัวละครอยู่ในนี้เพราะว่าอาจารย์เนี่ยแกแค่ยกมาแค่บางตัวละครที่อาจารย์แกอยากจะใส่เข้ามานะครับผมก็ไม่รู้ว่าอาจารย์แกใช้กะเกณฑ์อะไรในการเขียนแต่ว่าอันนี้คือข้อมูลที่เปิดเผยมาจากอาจารย์นะครับมันมีแค่บางตัวละครไม่ได้ครบทุกตัวนะครับเริ่มจากสายเสริมพลังนะครับคนที่อยู่ในระดับอัจฉริยะนะครับก็มีอูโบกินแล้วก็โคมูกิงงมากเลยนะโคมูกิมีความเชี่ยวชาญในระดับอัจฉริยะซึ่งในสายเสริมพลังครับก็มีคนที่ไปถึงขั้นบรรลุทั้งหมด2คนนะครับนั่นก็คือเนเทโลแต่คนนึงเนี่ยทุกคนอาจจะยังไม่รู้ครับนั่นก็คือกอนนั่นเองซึ่งอาจารย์แกก็เขียนไว้ครับว่ากอนเนี่ยตอนแรกนะครับอยู่ในขั้นยอดเยี่ยมนะครับอย่างที่ผมพูดไปว่าพอมาถึงช่วงหนึ่งที่ถูกกดดันหรือว่ามีจิตใจที่แน่วแน่ขึ้นมาเนี่ยก็จะไปถึงขั้นระดับบรรลุได้นั่นก็คือกอนนะครับเพราะว่ากอนเนี่ยถูกกดดันแล้วก็มีจิตใจที่แน่วแน่ในการที่จะโค่นปีโต้ให้ได้ครับทำให้ความเชี่ยวชาญในการใช้เน็นเนี่ยขึ้นไปถึงระดับบรรลุนะครับผมจะพูดเลยว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่มีเน็นแล้วจะทำสัตว์สาบานและได้พลังมาแบบกอนนะครับเพราะว่ากอนเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างรวมกันครับทำให้ตอนนั้นเนี่ยกอนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญไปถึงระดับบรรลุแล้วก็ใช้สัตว์สาบานในการแลกพลังมาครับซึ่งสถานะปัจจุบันที่อาจารย์แกเขียนไว้นั้นก็คือตอนนี้กอนอยู่ในระดับสูญเสียเน็นแล้วครับ เป็นไงแค่แป๊บเดียวตอนแรกอยู่ยอดเยี่ยมขึ้นไปบรรลุแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นสูญเสียเน็นแล้วครับ ไปสายต่อไปกันในสายเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมีระดับอัจฉริยะอยู่2คนนะครับนั่นก็คือฮิโซกะแล้วก็ยูปีนะครับ2คนนี้จะอยู่ในระดับอัจฉริยะแล้วก็มี1คนนะครับที่อยู่ในระดับบรรลุซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงนั่นก็คือบิสกิตนั่นเองบิสกิตอยู่ในระดับบรรลุครับต่อไปสายแปรสภาพนะครับสายนี้มีหลายคนหน่อยเริ่มที่ระดับต่ำสุดก็คือเก่งนะครับนั่นก็คือซูซูกุจากแมงมุมนะครับอยู่ในระดับเก่งต่อไปก็จะเป็นนักเคิลนะครับที่อยู่ในยอดเยี่ยมแล้วก็จะเป็นกอนโทปี้แล้วก็เกนทูจะอยู่ในระดับอัจฉริยะแล้วคนที่อยู่ในความเชี่ยวชาญบรรลุนะครับนั่นก็คืออาเบนกาเน่นะครับหรือผู้ขจัดเนนที่อยู่ในภาคกรีดไอแลนด์นั่นเองคนนั้นอยู่ในความเชี่ยวชาญระดับบรรลุครับต่อไปสายพิเศษครับคนที่อยู่ในระดับต่ำสุดนะครับก็คือเก่งนั่นก็คือปาคุโนด้านะครับระดับต่อไปก็คือยอดเยี่ยมก็คือเนออนนะครับคนที่เขียนคำพยากรณ์คนที่ทำนายอนาคตพยากรณ์เป็นกรอะไรประมาณนั้นครับต่อไประดับอัจฉริยะนะครับก็คือเนลเฟลปิโตนะครับองครักษ์มดแล้วก็คูโรโรลูซิเฟอร์นะครับและในสายพิเศษผู้ที่อยู่ในระดับบรรลุนะครับนั่นก็คืออารุกะนั่นเองอาจารย์แกเขียนไว้ชัดเจนครับต่อไปสายควบคุมนะครับสายควบคุมนะครับจะมีคนที่อยู่ในระดับยอดเยี่ยมก็คือโมราอุนะครับแล้วส่วนอันดับอัจฉริยะนะครับก็จะมีปูฟกับอิลูมินะครับซึ่งสายควบคุมเนี่ยยังเป็นสายเดียวที่ยังไม่มีระดับความเชี่ยวชาญไปถึงระดับบรรลุที่เปิดเผยออกมาณตอนนี้นะครับต่อไปแผลพุ่งนะครับอันดับต่ำสุดนะครับก็คือเก่งนั่นก็คือเลเซอร์ที่เป็นเพื่อนของจินที่อยู่ในกรีดไอแลนด์นะครับต่อไปนะครับระดับยอดเยี่ยมก็คือโนนะครับต่อไประดับอัจฉริยะนะครับก็คือซิเวอร์พ่อของคิรัวนั่นเองแล้วก็ระดับบรรลุครับในสายนี้มีทั้งหมด2คนนะครับนั่นก็คือเซโน แล้วก็เมลลูเอของเรานั่นเอง หรือว่าเมลเอมราชามดนะครับสองคนนี้อยู่ในระดับบรรลุ แล้วตอนนี้ครับเราก็ได้รู้แล้วว่าแต่ละสายเนี่ยมีใครอยู่ในระดับไหนบ้าง แล้วผมก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวละครที่ไม่ได้ถูกเอ่ยถึงในคลิปนี้นะครับ ไม่ได้หายไปไหนหรือว่ามันไม่มีอันดับนะครับ แค่อาจารย์เขาไม่ได้เอ่ยถึงนะครับ อาจารย์เขาเอ่ยถึงมาแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูกันว่าทั้ง 7 คนที่อยู่ในระดับบรรลุเนี่ย โดยอาจารย์นะครับเขาก็เขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าคนที่อยู่ในระดับบรรลุเนี่ยเป็นคนนะครับที่ฝึกพลังฮัตสึมาอย่างยาวนาน หรือเป็นคนที่ได้รับการกระตุ้นจากปัจจัยพิเศษอื่นๆ เช่นกรอะไรพวกนี้นะครับที่จะไปถึงระดับบรรลุได้ ซึ่งไอฮัตสึระดับบรรลุได้เนี่ยมันเป็นสิ่งยากมากที่คนอื่นจะทำตามนะครับ เราจะมาดูกันว่าทั้ง 7 คนเนี่ยฮัตสึระดับบรรลุของเขาคืออะไรกันบ้างนะครับ คนแรกนะครับเนเทโร่ฮัตสึระดับบรรลุของเขานั่นก็คือ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับ ก็คือคันนอนร้อยวิถีครับ ส่วนของเซโน่นะครับนั่นก็คือ Dragon Head ไล่ฮัตสึนี้เนี่ยโคตรเท่นะครับ ต่อไปครับเมลเอมนะครับก็คือโฟตอนนะครับที่มันจะเป็นระเบิดแสงออกมานะครับเป็นอนุภาคโฟตอนอาเบนกาเน่นะครับก็อย่างที่คนรู้ครับก็คือจิตวิญญาณแห่งพงไพรสามารถลบล้างเนนได้นั่นเองบิสกิตนะครับก็คือการ เปลี่ยนร่างไปเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ ฝึกฝนมาทั้งชีวิตนะครับ จนวันหนึ่งนะครับ ร่างกายบึกบึนก็ถูกปกปิดไปด้วยร่างกายของสาวน้อยนะครับ นั่นก็คือฮัตสึของบิสกิตนั่นเอง การเป็นร่างแปลงร่างเป็นเด็กกอนครับ นั่นก็คือร่างกอนเคนั่นเอง เป็นพลังเนนบรรลุที่ได้รับมาจากการกระตุ้นทางอารมณ์ แล้วก็มีความโกรธแค้น มีสัตย์สาบาน แล้วก็ มีจิตใจที่แน่วแน่ครับทำให้ได้พลังนี้มาครับร่างกอนเค ส่วนอารุกะทุกคนก็รู้ครับการให้พรและการลบเล้าง่ายมากๆ และนี่นะครับก็คือฮัตสึของผู้ใช้เนนทั้งหมด 7 คนที่อยู่ในระดับความสามารถบรรลุ ซึ่งใครก็ตามที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ในการฝึกเนนสายตัวเองนะครับ ซึ่งพอผมได้รู้ข้อมูลแล้วเนี่ย ผมก็จะตั้งใจฝึกเนนสายของตัวเองให้มากขึ้นนะครับ เพื่อว่าวันหนึ่งตัวผมเนี่ยจะสามารถไปถึงเนนในระดับบรรลุได้แล้ว ก็ขอให้ทุกคนที่เป็น hunter หรือว่าเป็น hunter หน้าใหม่หรือคนที่ยังไม่ได้เป็นสอบ hunter แล้วมีความสามารถในการใช้เนนไปรู้ข้อมูลมาก็หวังว่าจะขยันฝึกซ้อมกันนะครับวันนี้ โอเคครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วย อยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่าหัวข้ออะไรการ์ตูนเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วกดไลค์กดคอมเมนต์ทุกอย่างด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ